Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะ วันที่ สิบแปด ธันวาคมมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมกันนะว่าวันนี้ใครจะเป็นพระเอกนางเอกตัวร้ายนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องบอกว่าเด่นของเรานะคะ สองสี่ นะคะ เด่น เดี๋ยวนะ เด่น สองสี่ ของเรานี่ถือว่าปังมากนะคะ ไปทุกฮานอยนะคะ เจาะเน้นๆไปหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะ มามาดูทีละตัวกันค่ะ พิเศษของเรานะ ศูนย์ห้าสองหกหก ทุกคน ศูนย์ห้าสองหกหก นะคะ สำหรับสายเด่นวิ่งรูดนะคะ ก็ได้เลยนะ สองสี่ นะคะ นี่นะคะ เจาะ เจาะเรามีเน้นๆอ่ะ สองศูนย์ แต่เขามาแยกกันนะทุกคน ศูนย์ห้าสอง นะคะ ก็อืม ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ได้สายรูดไปนะคะ ห้าสอง นะ ได้บนไปนะคะ ปกติของเรานี่คือ เอ่อ พระเอกนางเอกของเราเลยนะคะ เก้าห้าศูนย์ นะคะ เก้าห้าศูนย์เก้าสอง นะคะ เรามีเจาะเน้นๆไปหนึ่งตัวทุกคนนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆนะคะ ปกติของเราเป็นพี่ใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ พี่ใหญ่นะคะ ปกติของเราได้ เก้าสอง นะคะ ได้เจาะหนึ่งตัวนะคะ เจาะหนึ่งตัวแล้วก็วิ่งรูดได้ด้วยนะคะ สี่สอง นะคะ ก็มาเหมือนกันนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับเด่นนะคะ วี ไอ พี ของเรามาดูกันค่ะ เก้าแปดแปดสองหนึ่ง ทุกคนนะคะ เก้าแปดแปดสองหนึ่ง เรามี เก้าแปด นะคะ แต่ว่ามันมาแบบในรูปแบบแบบเบิ้ลอะ มันน่าจะเป็น แปดแปดเก้า นี่เราก็เสร็จเราเลยนะคะ แต่ว่ามันมา เก้าแปดแปด ซะอย่างนั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ได้สายรูดไปนะคะ สี่สอง นะคะ นี่เลยนะคะ เข้าทุกฮานอยนะคะ สำหรับสายเด่นนะคะ สองสี่ ของเรานะคะ คือหลักสองมาหมดเลย สี่ไม่มาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ สำหรับสามตัวเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้เคียงเท่าไหร่เลยนะคะ ก็นี่ฮะ เก้าแปดแปด เราไม่ได้จับเลย เพราะว่าเราก็ไม่รู้มันจะมาเบิ้ลใช่ไหม ถ้าออกเลขเบิ้ลนี่เราแบบไม่รอดเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าออกสามตัวเลขเบิ้ลนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนก็ สำหรับเอ่อหวยหวยลาวใช่ไหมอ่าหวยลาวออกตัวเดียวกันเลย แล้วต้นบ้านบอกว่าหวยลาวนี่ก็ลองปรับใช้ดูใช่ไหมคะ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยรู้เลยว่าสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะ วันนี้ออกอะไรอ่ะ อ่า ลาวนะคะ ลาว ลาว หวยลาว เอ้า สองเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหม นี่เลยออกตัวเดียวกันเลยนะคะ กับปกตินะคะ นี่เลยนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ลาวตรงๆเลยนะ นี่นะ สมมติแฟนแฟนแท้แล้วต้นบ้านจะรู้แน่ๆว่า ลองไปปรับใช้ดูหน่อย หยิบไปใช้ดูหน่อยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มาค่ะ วันนี้ต่อวันที่สิบแปดเลยนะ วันที่สิบแปดของเรานะคะ ขอดูซิได้อะไรนะคะวันนี้ อืม โอเค ได้ตามนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะคะวันนี้ตำแหน่งเด่นเปลี่ยนนิดนึงนะคะมาดูกันค่ะ หนึ่ง สอง ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็มีห้า สอง ห้า สาม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามต้นบ้านตลอดแล้วก็คอยกดไลค์ให้ต้นบ้านนะคะขอให้ทุกคนนี่ก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ หก สองนะคะ หก สาม แล้วก็หก เจ็ดนะคะ ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับเจาะเอ้าทำไมเลขหกมันตัวใหญ่จังใช่ไหม <laughs> มาค่ะมากันหลักเก้ากันทุกคนนะหลักเก้าก็จะมีสองเก้านะคะ มาอีกแล้วทุกคนสองเก้า สามเก้า เจ็ดเก้า นี่นะคะแล้วมันก็จะกันหลักเก้าให้นะสำหรับหลักเด่นในวันที่สิบแปดเนี่ยเราจะมาจะฟันเป็นหลักนี้อ่ะมาดูกันนะคะฟันเป็นหลักนี้แล้วกันนะเดี๋ยวขอขีดสีแล้วกันค่ะนะคะฟันเป็นตำแหน่งนี้ทุกคนสองมาอีกแล้วทุกคน สอง หกนะคะ ตำแหน่งนี้เลยนะเด่นนะคะ มาดูหลักสองกันนะคะหนึ่ง สองนะคะ ห้า สอง เมื่อวานเมื่อวานไปอย่างห้า สอง ห้า สองก็ไปแล้วแต่มันมาอีกทุกคนนะห้า สอง หก สองนะคะ หลักหกก็จะมีหก สอง หก สาม แล้วก็หก เจ็ดทุกคนนะคะมันออกมันทำไมได้ตัวเดิมในวันนี้เนี่ยนะคะ มาค่ะ มาขอ ขีดนิดนึงนะคะจะได้รู้ว่าเด่นอะไรไม่เด่นอะไรนะทุกคนนะคะเด่นนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขีดนี่กันก่อนนะจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะหนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง หก สามแล้วก็หก เจ็ดนะจ๊ะ มาค่ะสามตัวแล้วต้นม่านลองจับตำแหน่งที่มันเคยออกให้ด้วยนะคะก็จะเป็นเจ็ด หก สามทุกคน เจ็ด หก สาม เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะ สอง เจ็ด ห้านี่ คือเราต้นบ้านชอบหก สาม เก้า สาม ห้า เจ็ดนะคะพรุ่งนี้นะคะก็ชอบส่วนตัวนะก็เลยจับสามตัวให้แบบนี้นะคะยังไงทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะคะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะใช้สติในการรับชมนะคะทุกคลิปต้นบ้านจะมีคำเตือนนะเดี๋ยวยังไงสำหรับหวยลาวเนี่ยยังไงก็ลองพิจารณาดูในงวดถัดไปนะว่าสถิติของต้นบ้านเนี่ยจะไปถึงไหมเนาะนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะก็ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้น่าจะรู้นะคะว่าสถิติของต้นบ้านฮานอยเนี่ยน่าจะไปถึงลาวอยู่นะคะโอเคค่ะยังไงต้นบ้านก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ